สวัสดีครับผมอาร์มสาธิตวิทยุ วันนี้มารีวิว receiver ของ Yamaha นะครับและจะมาเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง 2 รุ่นนะครับของ Yamaha ตัวนี้ครับ receiver Yamaha นะครับรุ่น RXV4 กับ RXV6 ครับ ตัวนี้เป็นตัวซีรีส์ใหม่ล่าสุดครับ ตัวนี้เป็นโฉมใหม่นะครับหน้าตาใหม่เลย RXV4 นะครับ จะเป็น 5.2 Channel นะครับตัวนี้ รองรับ 4K นะครับ แล้วก็สามารถ upscale ได้ถึง 8K นะครับ ตัวนี้พอร์ต HDMI Input 4 ช่องนะครับ Output 1 ช่อง รองรับบลูทูธ Wi-Fi นะครับ แล้วก็รองรับ Spotify ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ 80 วัตต์ต่อ Channel นะครับ รุ่น RXV 4A นะครับ แต่รุ่น RXV 6A นะครับ ตัวนี้รองรับ 4K นะครับ แล้วก็สามารถ upscale ได้ถึง 8K เหมือนกัน ข้อแตกต่างตัวนี้จะอยู่ที่ 7.2 Channel นะครับ พอร์ต HDMI ก็ จะมากกว่านะครับ Input ได้ 7 ช่องนะครับ Output ได้ 1 ช่อง ตัวนี้เป็น Dolby S Mode นะครับ แล้วก็ DTS:X ครับ ตัวนี้ Bluetooth แล้วก็ Wi-Fi ได้เหมือนกันนะครับ รองรับ Spotify เหมือนกันครับตัวนี้ กำลังวัตต์อยู่ที่ 100 วัตต์ต่อ Channel ครับผม ตัวนี้ RXV 6A นะครับ หน้าตาจะคล้ายๆกันเลยครับ จะแตกต่างกับกำลังวัตต์แล้วก็ Channel นะครับ 5.2 กับ 7.2 ครับตัวนี้ ข้อแตกต่าง Body Design คล้ายๆกัน โฉมใหม่ล่าสุดครับของ Yamaha ครับ สำหรับท่านที่ชอบดูหนังฟังเพลงนะครับ ตัวนี้เหมาะมากครับ มีครบทุกอย่างครับ ฟังก์ชัน มีครบทุกฟังก์ชันเลยครับ ตัวนี้นะครับ โฉมใหม่ล่าสุดของ Yamaha ครับผม ตัวนี้นะครับ สำหรับ Yamaha ครับผม สินค้าก็มีอยู่ที่ร้านเลยนะครับ เข้ามาชมมาได้ครับทางร้านสาธิตวิทยุครับ หรือชมย้อนหลัง ทางช่องทาง YouTube นะครับ SATHIT SURAT Channel ครับผม หรือเข้าไปช็อปทางช่องทาง Shopee ได้ครับ พิมพ์ว่าสาธิตสุราษฎร์นะครับ มีสินค้าให้ท่านชมแล้วก็ช็อปกันมากมายเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ลากันเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ